ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับก็คือพี่จะมาสอนรับสกินปืนแบบฟรีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสกินปืน AK Dragon นะครับเนาะลูกซองม่วงหรือว่าสกินปืนที่หลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้มานานนะครับเรียกได้ว่าเป็นสกินปืนที่หลายๆคนนะครับเนาะก็คือใฝ่ฝันเลยนะครับเป็นสกินปืน rare ได้เลยครับเนาะและเป็นสกินปืนแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะถ้าเราใช้เพชรผึ่งนะครับเนาะก็คือแบบว่าน่าจะหมดนะครับประมาณ 3-5,000 เพชรต่อสกินเลยนะครับเนาะถ้ามีเพชรนะครับเนาะก็ถือว่าต้องได้หมดเยอะมากๆนะครับเนาะแต่วันนี้เราสามารถรับได้แบบฟรีๆแล้วนะครับเนาะในกิจกรรมเกม Free Fire งานวัดนะครับเนาะเรียกได้ว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับแบบละเอียดแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถรับได้ยังไงรับได้จากไหนนะครับเนาะแต่ละกิจกรรมนะครับเนาะก็คือรับได้ยังไงบ้างนะครับเนาะและแต่ละอันนะครับเนาะก็คือมีอะไรบ้างนี่นะครับเนาะและวันนี้นะครับพี่คิดว่าหลายๆคนน่าจะเปิดเทอมกันแล้วนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็คือคอมเมนต์มาบอกพี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะว่าช่วงนี้กำลังเปิดเทอมเลยนะครับเนาะก็ถือว่าต้องหลายๆคนนะครับเนาะก็คือต้องขอบคุณมากๆนะครับที่แบบว่าช่วงปิดเทอมมาช่วยดูคลิปพี่นะครับเนาะเราก็ได้มาสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ถือว่าขอบคุณมากๆนะครับแต่เปิดเทอมก็อย่าลืมดูด้วยละกันนะครับเพราะว่าเปิดเทอมพี่ก็ยังแจกของเหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็จะมารีวิวกิจกรรมฟรีๆเหมือนเดิมนะครับเนาะใครที่แบบว่ามีเวลาว่างๆนะครับก็คืออย่าลืมเข้ามาดูพี่ด้วยละกันนะครับเนาะถ้าดูตอนเรียนไม่ได้นะครับเนาะก็กลับบ้านค่อยดูก็ได้นะครับทุกคนนะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ดูย้อนหลังได้อะไรประมาณนี้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องดูสดๆตอนที่พี่ลงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าเวลาพี่แจกของนะครับพี่จะสุ่มแจกนะครับไม่ใช่แบบว่าดูแล้วแจกเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็คือพี่ต้องการให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับเพราะว่าพี่แจกผ่านคอมเมนต์ได้เลยครับเนาะนี่นะครับทุกคนก็คือสำหรับกิจกรรมฟรีๆนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมฟรีๆนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าสามารถนะครับเนาะก็คือรับได้แบบฟรีๆนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมปืนระดับตำนานนะครับเนาะที่แบบว่ารางวัลดีจัดงานวัด Free Fire นะครับเนาะเรียกได้ว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับแจกมีแต่สกินที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็คือจะมีทางด้านของลูกซองสีม่วงนะครับเนาะ AK Dragon นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสกาชมพูนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของลูกซองด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าเริ่มเล่นได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับเนาะ1วันเราสามารถรับได้5กล่องนะครับทุกคนและแต่ละกล่องนะครับเนาะมีลุ้นถาวรทั้งหมดนะครับเนาะและปืนอยู่ในกล่องนะครับเนาะมีสกินถาวรเรียกได้ว่าเป็น10 สกินเลยนะครับเนาะถามว่าจะลุ้นยังไงนะครับเมื่อเรากดรับตรงนี้แล้วนะครับเราจะได้ลุ้นเลยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าเราจะสะสมนะครับเนาะก็คือ เราไม่สามารถสะสมได้นะครับเนาะเรียกได้ว่าไม่สามารถสะสมได้เลยนะครับเนาะกดรับเท่ากับสุ่มเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับจะมีตั้งแต่วันที่1นะครับเนาะจนถึงวันที่6นะครับแสดงว่าตอนนี้เหลืออีกแค่4วันเท่านั้นนะครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เหลือแค่4วันเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าอยากได้ในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะก็คือจะได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเรานะครับทำภารกิจรายวันเพื่อรับนะครับเนาะถามว่า skin ปืนมีอะไรบ้างนะครับก็คือนี่เลยนะครับพี่กดรับมันก็จะสุ่มให้ประมาณนี้นะครับครั้งนี้ก็เกลือนะครับก็คือ skin ปืนก็จะมีทางด้านของสกานะครับเนาะแล้วก็ AK ถาวรนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืน M4 นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มี M4A1 นะครับแล้วก็ AC80 นะครับ M60 นะครับเนาะแล้วก็ทอมสันนะครับเนาะ P90 ลูกซองม่วงนะครับเนาะแล้วก็ลูกซอง 5 นัดนะครับเนาะแล้วก็ AW นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละ skin นะครับเนาะเรียกได้ว่ามีแต่ skin โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับแต่ละ skin นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็วันที่ 7 เมษายนนะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันที่ 7 เมษายนนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับเป็นกิจกรรมสุดใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวันที่ 7 เมษายนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับชุดได้แบบฟรีๆนะครับและสามารถรับได้วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะกิจกรรมก็มีอยู่ว่านะครับก็คือเล่นกับเพื่อน1เกมเท่านั้นนะครับเนาะและก็สามารถรับได้เลยนะครับในวันที่ 7 เมษายนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันที่ 7 เท่านั้นนะครับเนาะก็สามารถรับได้แล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมแบบนี้นะครับกิจกรรมดีๆประมาณนี้นะครับเนาะก็มีแน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของซูริฟรีก็มีนะครับวันที่ 7 เมษายนนะครับเนาะก็สามารถเข้ามารับกันได้นะครับเนาะและกิจกรรมสายเติมก็มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็น skin หมัดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็เป็น skin หมัดประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็น skin หมัดที่แบบว่ามีเอฟเฟกต์เป็นน้ำนะครับเนาะก็เป็นสีฟ้าประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเท่มากนะครับเนาะถ้าถามว่าสุ่มหมดนี้เท่าไหร่นะครับเนาะก็คือถ้าออกกล่องสุดท้ายนะครับเนาะประมาณ 1,800 เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็สุ่มได้เลยนะครับเนาะสามารถสุ่มได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับทุกคน ใครที่แบบว่าอยากสุ่มนะครับเนาะวันนี้ก็สามารถสุ่มได้แล้วนะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับเนาะก็ถือว่ามีให้เราสุ่มมีให้เราเล่นตามนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถสุ่มได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับเนาะกิจกรรมที่แบบว่าต้องได้เติมก็มีกิจกรรมฟรีก็มีนะครับมีทั้งสายเติมและสายฟรีนะครับของสายเติมก็จะเท่หน่อยนะครับเนาะส่วนของสายฟรีก็จะทำยากหน่อยนะครับเนาะเวลาจะรับของฟรีในเกม Free Fire นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าส่วนอื่นนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมเดิมนะครับทุกคนแล้วก็มีกิจกรรมใหม่นะครับที่แบบว่าปลดขั้นนะครับเนาะมีคนได้ปลดแล้วหรือเปล่านะครับสำหรับพี่ยังไม่ได้ปลดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมปลดขั้นนะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของแม่เสือสาวนะครับเนาะหรือว่าซุดแมวนี่นะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าของครบแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของ G18 นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับก็คืออันนี้นะครับเป็นกล่องตัวละครตัวใหม่นะครับที่ทุกคนควรมีไว้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกล่องสุ่มนะครับทุกคนแล้วก็มี skin รถนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็น skin รถสีฟ้าประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังจะมีทางด้านของกล่องสุ่มนะครับเนาะที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของหน้ากระโหลกทั้งสองด้านเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ระเบิดนะครับเนาะ skin ระเบิดก็แบบว่ามีมาด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ G18 นะครับเนาะที่แบบว่าได้ถาวรนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin กระเป๋าด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าได้ถาวรเหมือนกันนะครับเนาะมีไม้เบสบอลด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีทางด้านของกระเป๋านะครับเนาะที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกระเป๋านะครับที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วสุดท้ายนะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นทางด้านของชุดผู้ชายนะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้แน่นอนนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นชุดผู้ชายที่เท่มากๆนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับก็คืออยากได้นะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้นะครับเนาะก็มารีวิวให้ดูทั้งหมดแล้วนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างมีอะไรฟรีบ้างนะครับเนาะแล้วก็มีอะไรนะครับที่แบบว่าน่าสนใจบ้างนะครับเนาะทั้งหมดทั้งมวลก็มีตามนี้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าไหนพี่แจกให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆละกันนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าวันนี้ก็อาจจะเป็นวันแรกหรือว่าวันที่2แล้วนะครับในการเปิดเทอมนะครับเนาะแต่พี่คิดว่า หลายๆคนนะครับเนาะก็คือยังไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับเนาะหรือว่าไปแล้วหรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะหรือว่ามีคนไปแล้วแล้วก็ไปเข้าโรงเรียนก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะอันนี้สำคัญเลยนะครับถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับและ1คอมเมนต์ด้วยละกันนะครับเพราะว่าทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์นะครับเนาะจะมีผลแน่นอนนะครับด้วยการลุ้นเพชรนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ทั้งสองเพชรแบบฟรีนะครับก็คือเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับใครที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย